สวัสดีทุกคน พบกับเราตดทะลุฟ้า นี่พามาเบิ่ง นี่คือ เกาลัดประเทศไทย ผู้ใดบ่เคยเห็น พามาขัวเกาลัดประเทศไทย ขัวกันเลย ขัว ขัว ใครบ่เคยเห็นเบิ่งเด้อ เกาลัดประเทศไทย เกาลัดเมืองไทยก็มีเดะ ประเทศไทยก็บ่ได้น้อยหน้าไผเด้อ เกาลัดเมืองไทยเดะนี่ พามาขัว ขัวเกาลัด คนไป คน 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 หอมบ่หอม นี่ หอมแล้ว หอมแล้ว ใกล้สุกแล้ว เกาลัดของแท้ อู้ เกาลัดของแท้ เคี้ยวทีสะเทือนรากฟัน เคี้ยวบ่ระวังแข้วแตกออกมา <laughs> เคี้ยวไปเพลินเพลิน เคี้ยวไปเคี้ยวมาเคี้ยวลิ้นตัวเอง หอมแล้ว หอมแล้ว สุกแล้ว สุกแล้วแหละ ใครอยากกินก็มาเด้อ ไปละ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ กับช่องตดทะลุฟ้า มักบ่มักกะบ่ต้องว่ากันดอกเด้อ บ่มักก็เลื่อนผ่าน มักก็กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้นำ ไปแล้ว บ๊ายบาย